ดีค่ะ วันนี้พี่หน่งพาเพื่อนๆนะคะ มาชมนะคะCastle ที่กิลฟอร์ดนะคะ หรือว่า Guildford Castle นะคะ พระราชวังแห่งนี้นะคะ สร้างตั้งแต่สมัย กษัตริย์วิลเลียมนะคะ of the Duke of Normandy นะคะ กษัตริย์วิลเลียม ต่อสู้เพื่อแย่งชิงบัลลังก์กับกษัตริย์แฮโรลด์นะคะ ซึ่งเคยให้คำสัตย์สาบานกับท่านว่าจะให้ท่านได้เป็นกษัตริย์นะคะ แต่ว่าผิดคำสัญญา ท่าน กษัตริย์วิลเลียมได้ สู้รบเพื่อคืนพระราชอำนาจนะคะ ในสงคราม Battle of Hastings ในปีคริสต์ศักราช 1066 นะคะ พระราชวังแห่งนี้นะคะ ท่านได้พำนักอยู่นะคะ แล้วก็มีพระราชวงศ์ต่างๆ ได้มาอยู่ในพระราชวังแห่งนี้มากมายนะคะ รวมทั้งพระราชบุตรของท่านด้วยนะคะ Henry the First นะคะ แล้วก็ กษัตริย์เฮนรี่ the Third นะคะ หรือว่าเฮนรี่ที่ 3 ก็ได้สถาปนาและซ่อมบำรุงพระราชวังแห่งนี้นะคะ ในปัจจุบันนี้นะคะ พระราชวังแห่งนี้นะคะ ก็ไม่ได้มีพระราชวงศ์อยู่พำนักแล้วนะคะ ใช้เป็น โบราณสถานประวัติศาสตร์นะคะ ให้เราได้มาเยี่ยมชมกันนะคะ ส่วนต่างๆหลงเหลือไม่มากนะคะ เนื่องจากว่าเวลาที่ผ่านไปนะคะ ก็ พระราชวังก็ พังทลายไปตามกาลเวลานะคะ สถานที่แห่งนี้ก็ใช้เป็นที่พำนักอาศัยของพระราชวงศ์ต่างๆนะคะ มีทั้งส่วนที่เป็นส่วนของห้องนอนนะคะ ส่วนพำนักอาศัยนะคะ ชั้นล่างจะไม่มีหน้าต่างนะคะ แล้วก็มาต่อเติมชั้นที่2นะคะ ทีหลังนะคะ เพื่อที่ใช้เป็นที่พำนักนะคะ เป็นห้องพระราชบรรทมต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นห้องพระราชอัธยาศัยต่างๆนะคะ กษัตริย์เฮนรี่ที่ 3 นะคะ ได้ซ่อมแซมและปรับปรุงนะคะ จนสามารถที่จะให้ควีนของท่านนะคะ พระราชินีของท่านได้มาพำนักอาศัยที่นี่เช่นเดียวกันนะคะ มีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ ที่ใช้เป็นสำหรับ ป้องกันนะคะ เป็นเหมือน กำแพงเมืองป้องกันนะคะ ราชศัตรู แต่ว่าก็ไม่ได้มีการต่อสู้หรือว่าใช้สถานที่นี้จริงจังนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะก็เป็นสถาปัตยกรรมนะคะ แล้วก็เป็นสถานที่ที่เป็นที่ที่เยี่ยมชมนะคะ เพื่อย้ำเตือนว่าครั้งหนึ่งนะคะ พระราชวังแห่งนี้นะคะ เคยมีพระราชวงศ์ต่างๆ ได้มาพำนักนะคะ อยู่ในสถานที่แห่งนี้ ว่ากันว่านะคะ ในส่วนของกำแพงเมืองมีความหนาถึง 10 ฟีตนะคะ เพื่อป้องกันศัตรู ที่เข้ามารุกรานนะคะ พื้นของตัวกำแพงนะคะเป็นดินแล้วก็สร้างเป็นไม้แต่พังทลายไปตามกาลเวลานะคะ ปัจจุบันนี้ที่เราเห็นนะคะหินบางส่วนนี้นะคะมีส่วนของฟอสซิลอยู่ด้วยนะคะ ในส่วนที่สร้างเป็นตัวของพระราชวังนะคะปัจจุบันก็จะมีหลงเหลืออยู่บางส่วนส่วนที่เก่าแก่ที่คือส่วนด้านหน้าของพระราชวังนะคะซึ่งยังคงมีให้เราได้เยี่ยมชมนะคะแล้วก็มีส่วนที่เป็นสวนดอกไม้นะคะ ซึ่งกษัตริย์ เฮนรี่ the Third นะคะก็ได้ซื้อพื้นที่เพิ่มนะคะเพื่อสร้างเป็น พระราชวังที่กว้างใหญ่แล้วก็อยู่อย่างสบายนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะอยู่ในเมืองกิลฟอร์ดนะคะสำหรับใครที่อยากจะมาเยี่ยมชมก็สามารถมาได้ห่างจากตัวเมืองลอนดอนประมาณ 48 กิโลเมตรด้านทิศตะวันตกเฉียง ใต้นะคะหรือประมาณ 28 ไมล์นะคะวันนี้พี่หน่งไปก่อนนะคะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับ viewer ทุกๆท่านนะคะวันนี้พี่หน่งพามาเยี่ยมชมนะคะ Guildford Castle นะคะ ไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ